0-0 CHAIWAN ได้แต้ม 1-6
อยากจะบุหรี่เก่า
1-0
หล่อนแกที่เล่นแบบนี้ ตอนแรกมันตีดีอะ
1 เท่า CHAIWAN ได้แต้ม 2-1 2-1 2 เท่า 1-2 CHAIWAN ได้แต้ม 1-3-2 CHAIWAN ได้แต้ม 1-2-4 CHAIWAN ได้แต้ม 5-2 เชียงใหม่ได้แต้ม 1-3-5 6-3 CHAIWAN ได้แต้ม
ครับขออภัยนะ ที่ เงียบหายไปสักครู่ สวัสดีทุกท่านเลยครับอาจารย์วีระสวัสดีครับแล้วก็พี่ดำธรรมชาติน้องปุ๊กภาสกรนะครับ
ได้แต้ม
สายชนสวัสดีครับสายชนคอมเมนต์ว่าแข่งที่ไหนแข่งที่มหาวิทยาลัยการกีฬาแห่งชาติ จังหวัดเชียงใหม่ครับ
CHAIWAN ได้แต้ม
น้องอนุชิตสวัสดีครับลุงพจน์สวัสดีครับสวัสดีครับ
3-9
คู่นี้ในสนามที่ผมกำลังถ่ายทอด เป็นการพบกันระหว่างทีมน้องใหม่นะครับ น้องใหม่ก็ในชุดเสื้อสีขาวฝั่งผู้บรรยายเนี่ยนะฮะ ส่วนทีมฝั่งตรงข้ามผู้บรรยายก็จะเป็นทีมCHAIWAN นะครับCHAIWAN ลุงพจน์คอมเมนต์ว่านครสวรรค์ชัดเจนขอบคุณครับลุงพจน์ขอบคุณครับ เอาละครับเข้าหน้าซ้ายลูกนี้ จังหวะนี้เอาละฮะCHAIWAN โอ้โหเตะล็อกแต้มได้ดีครับ มาดีนะฮะสำหรับทีมCHAIWAN ในเสื้อสีน้ำเงินตัดแดงนะ
11-4
โอ้พยายามจะตัดหยอดตรงนี้น้ำหนักเบาครับไม่ข้ามฮะ เป็นแต้มของ ทีมน้องใหม่
5-11
เจพรสวัสดีครับสวัสดีครับภาพเสียงชัดเจนเนาะ <laughs> ก็
CHAIWAN ได้แต้ม
ภาพมันชัดก็เพราะว่า ต้องขอบคุณนะครับขอบคุณพี่หมวดทูลนะฮะ
12-5
โดมาเล่นทีมอะไร ชื่อทีมอะไร สนามสองนี่
CHAIWAN ได้แต้ม
สนามที่สนามหนึ่งสนามสองฝั่งนู้น
5-13
ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไร
น้องใหม่ได้แต้ม
ก็ต้องขอขอบคุณครับขอบคุณพี่หมวดทุนเป็นอย่างยิ่งเลยฮะที่ ช่วยสนับสนุน กล้องสองนะครับเพราะว่า กล้องตัวนั้นมันใช้ไม่ได้นะฮะเวลามันร้อนแล้วมันค้าง แล้วผมต้องรีบมาเชียงใหม่ก็สั่งไม่ทันนะครับสั่งกว่าจะมากว่าจะอะไรอีกก็เลยขอบคุณมากๆครับขอบคุณหมวดทูลกับเจ๊พรนะฮะที่ ช่วยสนับสนุน กล้องมาหนึ่งตัว ก็ได้มางานนี้ทันนะครับเนี่ยนะฮะกล้องสอง
CHAIWAN ได้แต้ม
พี่สุทนสวัสดีครับ
แต้มเดียวเกม 14-6
เอาละครับขึ้นแท่นแล้วฮะ เรียบร้อยครับลูกนี้เสิร์ฟเข้าช่องซ้ายเป็นแต้มฮะให้ทีมCHAIWANเก็บเซตแรกไปได้ก่อน
ต่อไปในเซตที่สอง CHAIWAN ส่งลงสนามครับทีมน้องใหม่เป็นผู้เล่น
เอาอะไรไหมพี่แค่ เจี๊ยบเอาไหม
อะไรก็ได้ครับอะไรก็ได้อาจารย์ เล่นด้วยวันนี้นี่ ลาเมืองเป้า ว่าแล้วผมเดาไม่ผิดเลย
สองทีมพร้อมเริ่ม 0-0
ถ้าเกมในเซตที่สอง เกมในเซตที่สองกำลังจะเริ่มนะครับ ผมลืมชื่อแกเดี๋ยว
ทาน
46 50อะเนาะรุ่นนั้นนะ ไม่เขาเล่นอยู่รุ่น46 50อะ แต่ตอนนี้ไม่น่าจะได้แล้วเขาตัดไปแล้ว
ปีนี้
อีก2 ปีอะ
ปีหน้าปีนี้มันได้เล่นปีโน้นอ่ะ
มาค่ะ เพราะว่าดูแล้วเขาตัดแน่เขาไปเพิ่มรุ่น61อะ
ลงทุกปีนะครับ
ดี
เล่นได้
CHAIWAN ได้แต้ม
ก็ ไม่แล้วจะไปคัดป่ะน่ะ แล้วจะไปสุราษฎร์เหรอ ไม่จะไปสุราษฎร์เหรอ
2-0
ไปแล้ว
โอ้โห
น้องใหม่ได้แต้ม
ครับ คุณณัฐวุฒิเนาะ18 ปีแข่งวันไหนครับ แข่งวันนี้ฮะแข่งวันนี้หมดทุกรุ่นนะครับ ยกเว้นรุ่นเดียวคือรุ่นโอเพ่นชายจะแข่งในวันพรุ่งนี้นะฮะสำหรับวันนี้จะแข่งทั้ง15 ชายหญิง18 ชายหญิงแล้วก็ โอเพ่นหญิง แล้วเนี่ยฮะที่กำลังแข่งขันก็คือประชาชนมือใหม่นะครับ
ดี CHAIWAN ได้แต้ม
สวัสดีพี่หนุ่มราชายหนองกระโดนด้วยนะครับ คุณวิศวโรจน์สวัสดีด้วยนะฮะสวัสดีทุกท่านเลยครับ
1-4
นะฮะแต้มตอนนี้ ทีม
น้องใหม่
น้องใหม่ ตามอยู่นะครับ
4-2
แต้มตอนนี้อยู่ที่4-2 CHAIWAN ขึ้นนำนะครับเอาละฮะเปิดลูกนี้สวยงาม
CHAIWAN ได้แต้ม
คู่ต่อไปเนี่ย
ครับใช่ครับต่อเนื่องครับ
เดี๋ยวของเอา เดี๋ยวถ่ายของอาจารย์บี้คู่แล้วพักก่อนโอ้โหหลายคู่แล้ว
CHAIWAN ได้แต้ม6-2
โอ้ยขอบคุณครับ อันนี้ผมสับกล้อง
น้องใหม่ได้แต้ม
น้นตัวแล้วก็กล้องน้นตัว แต่ว่าเดี๋ยวโอกาสหน้าจะเพิ่มอีกมันให้มันได้เห็นหลายๆมุมหน่อยใช่ใช่ใช่ งบหมด <laughs> อ้าวชงล้นไปตีหัวจังหวะเดียวยังเกี่ยวได้แล้วชงลูกนี้เอาละครับ CHAIWAN จังหวะเตะลูกนี้ไม่ข้าม
น้ำนี่ยังไง
เป็นแต้มของทีมน้องใหม่ สวัสดีน้องตองครับ
6-4
พี่หนุ่มลายอุ้ย แล้วยังไงเนี่ยตายแล้ว คอมเมนต์หาย
CHAIWAN ได้แต้ม
มีโปรแกรมไวไฟมาด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ใช่ มันจะปล่อย Wi-Fi ได้ดีกว่ามือถือหน่อย
ใช่ใช่
4-7 CHAIWAN ได้แต้ม
โอ้เย็นเจียบผมมือเย็นเฉียบนะ บอกก็หาเองจริงอ่ะ
8-4
มาเอาเองอ่ะเดี๋ยวไอ้มาถูก
พี่หนุ่มลายเดี๋ยวนะครับคุณณัฐวุฒิบอกว่าลูกหวายดอยเต่าแข่งหรือยังลูกหวายดอยเต่าแข่งไป ครั้งหนึ่งแล้วนะฮะแมตช์แรกแข่งไปแล้ว ลูกหวายดอยเต่า แมตช์แรกเจอกับมณีโชคก็พลาดท่าไปนะฮะในแมตช์แรกพลาดท่าให้มณีโชคไป พี่หนุ่มลายถามว่า13มาลัยที่ยางตาลไหมครับไม่ได้ไปครับพี่ เพราะว่าผมอยู่ที่นี่ถึงวันที่13เลยนะฮะก็ไม่ได้ไปครับต้อง โทรไปบอกพี่ดาวแล้วนะฮะโทรไปบอกพี่ดาวก็ต้องขออภัยพี่ดาวด้วยนะครับเพราะว่ารับปากท่านรองไว้ ก็ต้องมางานให้ท่านรองเนาะ
น้องใหม่ได้แต้ม
สวัสดีพี่สมานด้วยนะครับน้องโจ๊กอุดิตสวัสดีครับ นะฮะน้องใหม่เสิร์ฟมาลูกนี้ยังเปิดได้ครับชงห่างนิดนึงฮะ CHAIWAN โอ้โหเตะเข้าลำตัวเลยนะครับ เดี๋ยวนะฮะ
16
ช่องซ้ายหน้าซ้าย แก้ไขข้ามมา เอาแล้วครับชงกันใหม่ฮะCHAIWAN จังหวะนี้เตะทัดบล็อกล็อกแต้มได้ครับ
6 11
โอ้ลูกนี้เสิร์ฟไม่ข้ามครับน้องใหม่สวัสดีอาจารย์เตี้ยสมภพด้วยนะครับ
13 6
แต้มตอนนี้อยู่ที่ 12-6 โอ้ กรรมการบอกว่าลงนะฮะเป็นแต้มของทีมCHAIWAN ในฝั่งผู้บรรยายฮะตอนนี้
6 13
แต้มตอนนี้ตามค่อนข้างห่างครับทีมน้องใหม่ มาช่องกลางแบบนี้เปิดนิ่งชงนิ่งเอาละฮะCHAIWAN เตะล็อกแต้มตรงนี้สวยงามครับ แล้วก็ขึ้นแท่นแล้วฮะ
เจ้าเกม 14 6
เอาละครับขึ้นแท่นไปที่ร้อยเกมหรือไม่เกมเสิร์ฟไปที่ช่องขวาลูกนี้ เปิด ลูกออกข้างไปครับเซตแรกเป็นของทีมCHAIWANนะฮะ